สวัสดีครับทุกคนคริสนะครับ เจอกันอีกแล้วเนาะในครัวของคริสนะครับ วันนี้ เป็นวันที่ 31 ธันวานะครับ เดี๋ยวคริสจะมาทำอะไรง่ายๆทานนะครับ พอดีว่าวันนี้ทานคนเดียวเนาะ เมนูง่ายๆที่ว่าก็คือเดี๋ยววันนี้คริสจะทำข้าว เป็นข้าวไข่ข้นนะครับ แต่ว่าใส่พริกแกงไปด้วย แล้วก็มีใบโหระพาด้วยนะครับ หอมๆเนาะเป็น ไข่ข้นแบบรสชาติแบบสไตล์ไทยๆนะครับ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะครับเดี๋ยวคริสจะมีกุ้งเนาะ กุ้งนี่ก็รื้อมาจากในช่องฟรีซในตู้เย็นนะครับ เอามาสัก 5 ตัวพอเนาะ ช่วงที่คริสทำคลิปอันเนี้ยโควิดระบาดระลอก 2 ในเมืองไทยพอดีเนาะก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนเท่าไหร่เอารื้อตู้เย็นหาอะไรทำทานไปแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวคริสจะใส่พริกหยวกด้วยพริก เอาใหม่พริกหยวกนี่เดี๋ยวคริสจะ เหมือนหั่นเขาเล็กๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวคริสมีพริกหยวก2สีนะครับมีสีเขียว แล้วก็สีแดงนะครับ ใช้อย่างละนิดพอไม่ได้ใช้เยอะนะครับ อันนี้เป็นสีแดง สีแดงเนี่ยเดี๋ยวคริสจะ สไลด์เอาไปสัก 3-4 ชิ้นประมาณนี้นะครับ สัก3เส้นละกันเดี๋ยวคริสจะเอาไว้ทำสลัด ที่จะทานเคียงกับไข่ของเรานะ แล้วที่เหลือนี้ก็หั่นเป็นเต๋าเหมือนกัน เต๋าเล็กๆนะครับ นึกขึ้นได้ว่าทำไมเราไม่ทำไข่ก่อนแล้วเราก็ หั่นพวกนี้ใส่ลงไปในไข่เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนใจมาเริ่มเตรียมไข่กันก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนที่เป็นไข่กันก่อนนะครับก็ เดี๋ยวนี้ก็จะใช้นมจืดนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเพราะคริสใช้ไข่2ฟองนะครับ นมจืดแล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับ พริกแกงนี้ก็ตามชอบเลยนะครับของคริสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ วันนี้อยากทานเผ็ดๆสักนิดหนึ่ง นะครับ วันนี้เดี๋ยวคริสใส่ซอสหอยนางรมนะครับ อย่างเดียวพอนะครับ พริกไทยนิดนึง โอเคนี่แหละประมาณแบบหยิบมือเล็กๆเลยนะครับหยิบมือเด็กแรกเกิดเลยนะ โอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคริสจะ คนพริกแกงแล้วก็ ซอสหอยนางรมแล้วก็นมให้เข้ากันนะครับเราเดี๋ยวค่อยใส่ไข่เนาะเพราะว่าถ้าเราเอาไปตีในไข่เลยเนี่ยพริกแกงมันจะแบบไม่ค่อยแตกตัวนะครับเพราะไข่มันหนืดเนาะก็เลยจะตีอันนี้ให้มันแตกก่อน โอเคครับพอพริกของเราแตกตัวเรียบร้อยเนาะ ซอสหอยนางรมอะไรก็แตกตัวกระจายดีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคริสจะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็คนให้ไข่เข้ากันดีกับนมกับพริกแกงเรานะครับ โอเคอันนี้ก็คริสก็จะใช้แค่วิธีการคนเขานะครับให้เขาเข้ากัน กับตัวนมกับพริกแกงเนาะไม่ถึงกับว่าจะต้องตีให้เขาฟูไข่เจียวนะครับเพราะว่าไข่ของเราวันนี้เป็นไข่ข้นนะครับ โอเคพอทุกสิ่งอย่างอันนี้เข้ากันเรียบร้อยนะครับคริสใส่พริกลงไปเลย พริกหวานที่เราหั่นเมื่อกี้นะครับ ตัวใบโหระพาเนี่ยครับเดี๋ยวคริสจะซอยนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราใส่ไปทั้งใบเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามีอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่เนาะแล้วก็ทำให้ไข่ของเราเนี่ยมัน ไม่เป็นแผ่นสวยนะครับมันจะแตกออกมานะครับ พอได้อย่างนี้เดี๋ยวคริสใส่ไปในไข่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่เผ็ดเนี่ยจะใส่พริกขี้หนูลงไปสักเม็ดหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าพริกแกงเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตำเองซื้อมาเนี่ยให้ระวังเรื่องเค็มนะครับ นี่พริกแกงคริสซื้อมามันไม่เผ็ดนะครับคริสก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปเม็ดหนึ่ง เป็นพริกขี้หนูที่คริสเก็บมาจากหลังบ้านนะครับ มาถึงกุ้งนะครับเดี๋ยวคริสเอากุ้งไปเวฟนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลืมเวฟนะครับ โอเคระหว่างที่เราส่งกุ้งไปอบอุ่นร่างกายในไมโครเวฟนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมสลัดกันเนาะ อย่างที่คริสบอกนะครับเดี๋ยวคริสจะทานไข่ข้นแล้วก็มีสลัดนิดนึงข้าวไข่ข้นแล้วก็มีสลัดนิดนึงนะครับ ตัวสลัดก็อันนี้คริสเอาไปแช่น้ำเย็นมานะครับผักเขาจะได้กรอบๆนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวคริสตัดโคนนิดนึง ตรงนี้มันแข็งๆเนาะไม่อยากทาน เสร็จแล้วก็เราก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆ ประมาณเนี้ย ประมาณนิ้วหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวสลัดของคริสจะมีหอมใหญ่ด้วยนะครับ หอมใหญ่ก็หั่นเป็นเส้นยาวๆชอบหนาชอบบางอะไรอย่างนี้แล้วแต่เลยนะครับเพื่อนเพื่อนบางคนอาจจะชอบหนานิดนึงคนอาจจะชอบบางก็สไลด์ตามชอบเลยนะครับ เรียบร้อยก็แกะ เขาออกจากกันเนาะให้เขาเป็นแบบชิ้นยาวๆนะครับ อันนี้คือผักที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวคริสจะเอาไปแช่เย็นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวตอนจะทานก็เอาออกมานะครับ เขาจะได้กรอบๆเนาะ โอเคครับ พอทุกสิ่งอย่างเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไข่ข้นของเรากันเลยนะครับ ก็ตั้งกระทะนะครับ เปิดไฟก่อน วันนี้คริสก็จะใช้เนยนะครับ แทนน้ำมันเนาะ เพราะว่า ไข่ข้นเราใช้เวลาปรุงไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเขาจะไหม้ เพราะว่าเนยมันไหม้ง่ายนะครับ แต่ว่าเราปรุงไม่นานอยู่ละ ก็ไม่ต้องกลัว นี่ขนาดเปิดไฟอ่อนมากแล้วเนี่ย โอเค ให้เนยเขาละลายนะครับ โอเค เนยละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไข่ของเราลงกระทะเลย เนี่ยนะครับ ไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่ต้องโอเค ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ ค่อยๆใช้พายซิลิโคนเนาะ ถ้าใครไม่มีพายซิลิโคนจะเป็น ตะหลิวไม้หรืออะไรก็ได้ที่ใช้กับกระทะเทฟลอนนะครับ แต่พายซิลิโคนมันจะง่ายกว่า เพราะว่า เดี๋ยวตอนที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยเราจะแซะข้างๆได้ง่ายนะครับ เนี่ยใช้พายค่อยๆขูดเอาไข่ที่สุกที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ หอมมากๆ กลิ่นมีความแบบมีความหอมหมกอะครับ พอไข่ของเราเริ่มเซ็ตตัวประมาณนี้นะครับ นี่เขาก็เริ่มเป็นแผ่นแล้วนะครับ แซะดูข้างๆจะเห็นว่าเขาเป็นแผ่นละ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบสุกก็ รอให้เขาสุกได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆอยากได้แบบความเป็นครีมมี่ข้างบนประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลยเนาะคริสปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะสุกต่ออีกนิดนึงเนื่องจากว่าความร้อนในกระทะของเรายังมีอยู่นะครับ พอปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวคริสเอากุ้ง ที่เราเวฟมาเมื่อสักครู่นะครับ วางไป บนไข่ของเราเลย ครับ เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยดีกว่าเนาะง่ายๆครับ เรียบร้อยแล้วเรามาเสิร์ฟกันนะครับคริสก็ เดี๋ยวเราค่อยๆประคับประคองไข่ของเราลงจานเนาะ กุ้งช่างมันเดี๋ยวเราไปเรียงใหม่ทีหลังได้นะครับ โอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ขอเรียงกุ้งนิดหนึ่ง เดี๋ยวคริสขอจัดระเบียบจานนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแหละง่ายๆครับมาครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเอาสลัดของเราลงจานกันดีกว่าเดี๋ยวคริสแยกพริก bell pepper นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอา วางแต่งไว้ข้างบนเนาะก็เลย จะไม่คลุกไปกับสลัดนะครับ น้ำสลัดของคริสวันนี้เป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มีรสเผ็ดนิดๆนะครับ ปริมาณก็ตามชอบเลย นี่คือใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ทุกอย่างเผ็ดหมดเลยอ่ะน้ำสลัดก็เผ็ด จริงๆมีมายองเนสด้วยแต่ว่าไม่ค่อยอยากทานมายองเนสเท่าไหร่วันนี้อยากทานอะไรเผ็ดๆไม่รู้ทำไม หรือเป็นเพราะว่าอากาศเย็นก็ไม่รู้นะครับ แต่ลิ้นจมูกยังรับรสรับกลิ่นอยู่นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยก็ คือเราลงจานเสิร์ฟเลย โอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วข้าวไข่ข้นพริกแกงกุ้งคริสนะครับกำลังร้อนๆเลยเนาะมากับสลัดนะครับสลัดก็เป็นน้ำสลัดที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะเป็นงาคั่วแล้วก็มีความ spicy อีกต่างหากวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอย่างที่บอกอยากจะทานแต่อะไรเผ็ดๆนะครับโอเคเดี๋ยว ขอชิมยั่วๆสักหนึ่งคำนะครับเดี๋ยวชิมยั่วๆหนึ่งคำโตๆนะครับเดี๋ยวคนดูเสียใจเนาะ อร่อยทีเดียวเชียวครับ สวยแล้วเนี่ยพอทานเข้าไปคำหนึ่งแล้วหยุดไม่ได้แล้วมันมีความแบบว่าเป็นข้าวไข่ข้นที่มีความทอดมันนะครับรสชาติออกมาดูดีพอทานไปคำหนึ่งแล้วเริ่มจะหยุดไม่ได้แล้วนะครับก็ ด้วยความที่คริสไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปในไข่ข้นเนาะมันก็เลยมีความเค็มๆสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวสูตรที่คริสทิ้งไว้ให้ข้างล่างเดี๋ยวคริสจะใส่น้ำตาลเข้าไปให้เพื่อนๆสักนิดนึงนะครับมันจะได้มีความละมุนสักนิดนึงเนาะครับเดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับเพื่อนๆยังไงอย่าลืมนะครับใครยังไม่กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะเวลาคริสมีเมนูอะไรเก๋ๆมาแนะนำกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่เมนูถัดไปครับบ๊ายบายครับ